ดังนั้นเป้าหมายในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าว่ายังไงก็ตามให้ก้าวข้ามปุริชนภูมิให้ได้ทําลายสังโยชน์ข้อนหนึ่งให้ได้แล้วมันจะเป็นความมั่นใจของเราทําให้เรารู้สึกถึงความมีสาระมีที่พึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกไม่หวั่นไหวต่อความตายและความทุกข์ของเราเนี่ยพงค์บอกจะเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บแต่ก่อนอะไรมันก็เป็นทุกข์ไปหมด แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีสลาณะแล้วเนี่ยอะไรกระทบมันก็ไม่เคยทุกข์มันก็ทุกข์เหมือนกันแต่มันมีเครื่องมือในการดับมันมีวิธีดับและทุกข์ก็จะตั้งอยู่ไม่นานมันก็จะดับไปนะดังนั้นทุกข์ขัดนะเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้รู้การเกิดการดับของมันรู้วิธีดับ เราก็จะสามารถอยู่บนโลกได้อย่างไม่มีทุกข์หรือทุกข์น้อยนะและเราก็จะเป็นผู้ที่เอาชนะความตายได้นะเมื่อความตายจะเกิดขึ้นกับเราซึ่งไม่รู้ว่าเราจะตายแบบไหนอย่างไรบางคนอาจต้องประสบอุบัติเหตุตายกลางถนนบ้างนะอาจจะนั่งเครื่องระเบิดจมน้ำ สีปาตาสารพัดไม่มีใครไปเปิดพระธรรมให้เราฟังเราต้องพึ่งตัวเองได้เราต้องทรงจําได้แม้เพียงหนึ่งบทอิทับปัจจยตาเนี่ยจำไปเลยสีบ่บรรทัดเองท่องทุกวันฟังทุกวันเดี๋ยวมันก็จําได้ถ้าขยายขึ้นมาก็เป็นปฏิจจสมุปาทสายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายเอาให้คล่องทําความเข้าใจเพียงเท่านี้เราพึ่งตัวเองได้ละ เราสามารถที่จะใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเลนั้นเป็นกาละอันควรที่จะใคร่ควรทําแล้วไม่ใช่เวลาที่จะนึกถึงคนนั้นคนนี้นะสมบัตินั้นสมบัตินี้ไม่ต้องแล้วนะเมื่อการแห่งมรณะมาถึงเนี่ยนึกอย่างเดียวคือบทธรรมพระพุทธเจ้าเพราะคนที่ระลึกถึงบทธรรมได้และใคร่ควรเนี่ยสังโยชน้าเบื้องต่ําจะสิ้นเนะเราจะได้นิสงนั้น เพราะขณะนั้นเนี่ยอินทรีย์ของเราจะแก่กล้าที่สุดในช่วงมรณะกาเลอินทรีย์แก่กล้าจึงทําให้บรรลุได้เร็วสังโยชน์ห้าเบื้องต่าเนี่ยใช้เวลาแค่ช่วงมรณะกาเลบรรลุได้ถ้ายังไม่ใช่ช่วงมรณะกาเลนั่งตำทำความเพียรกันแทบเป็นแทบตายกันเป็นร้อยปี พระองค์จึงบอกว่าคนที่บรรลุในช่วงมรณะกาเลเนี่ยกับคนที่บรรลุมาแล้วแม้ร้อยปีไม่มีความต่างกันเพราะมันอยู่ที่โยมช่วงชิงเวลาตรงนี้ได้ไงใช่ไหมแต่การที่เวลาตรงนี้ซึ่งมีอินทรีย์แกกล้าแล้วเราจะช่วงชิงได้เนี่ยเราก็ต้องมีคุณสมบัติไงถ้ายมไม่มีอะไรในหัวเลยจะเอาอะไรไปช่วงชิงไงใช่ไหมมีความพร้อมหมดอะความพร้อมหมด คนมากันเต็มเลยพร้อมขายของแต่ไม่มีของให้ขายเออจะขายอะไรใช่ไหมต้องมีของให้ขายเนี่ยต้องมีสุดตะใช่ไหมอือรองบอกเหมือนพ่อค้าคนมากันเต็มเลยนะจะขายของดันไปนหลับซะพอคนกลับไปหมดอ่ะไม่ได้ขายของซะละอดพอเราได้อัตภาพได้พบใหม่จบแล้วนะไม่มีแล้วนะ นะไม่มีละช่วงอินทรีย์แก่กล้าผ่านไปแล้วนะนะก็ไปนั่งฟังพระสัทธ,ธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมกันต่อนั่นแหละอีกยาวเลยดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สําคัญแลนะเราก็ปูพื้นฐานเลยช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเราจะสู้มันได้ไม่ได้เนี่ยนะเราก็ต้องมีมีอะไรตุนเอาไว้พระองค์จึงบอกสุตตะเนี่ยเป็นอาวุธที่เราตุนเอาไว้นะเป็นข้อมูล ข้อมูลที่อยู่ในการทรงจำนะคิดดูสิฝันมันยังตามไปเลยใช่ไหม,มสุตตะเนี่ยเราเราทรงจำมากๆเนี่ยมันตามไปอ่ะในฝงในฝันเนี่ยตามไปยันพบหน้าพู้เจ้าบอกไปเป็นเทวดามันก็ระลึกได้ระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เห็นไหมดังนั้นตรงเนี้ยเป็นประโยชนนะ์บทธรรมของพระศาสดาเป็นอนุสาสนีปฏิหารเป็นประโยชน์